ช่วยช่วยนะมาเด็ดกินเค้กกันนะคะถ้าแบบว่าอย่างไวเลยนะอย่างไวอ่ะหัวพุ่งพุ่ดีแลเวียนไม่ไหมลูกร้อนนะเด็กเสร็จเรียบแล้วอ่าเสร็จเลยเออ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 ระวังนะลูกน้อยหน่ากี่ขวบแล้วคะน้อยหน่ากี่ขวบแล้วไม่เอาตามสีตะไนน้อยหน่ากี่ขวบแล้วชูนิ้วสิมีกี่กี่นิ้ว กี่นิ้วสี่สี่ครัวเย่อย่าเอามือจิ้มนะลูกเรามีดตัดก่อนเฮลโลคิตตี้ไม่ใช่ก้านามูน่ะลูกเฮลโลคิตตี้เออเน่นอ๋อเน่น გაგიხდით მე ფონი